ที่นี่คือ Dynasty Park นครปฐมพื้นที่โครงการใหม่สำหรับทำเลค้าขาย เดินทางสะดวกตั้งอยู่บนทำเลทอง ถนนเพชรเกษม และให้บรรยากาศที่สวยทันสมัย ทางเดินแบบ Common Area เดินสะดวกเชื่อมต่อกันได้เลย รองรับทั้งร้านอาหาร คาเฟ่ ร้านของฝากที่ระลึก ร้านขายของชำ หรือจะเป็นคลินิกเสริมความงาม เราก็มีพื้นที่ให้เช่าหลากหลายรูปแบบ ขนาดเริ่มตั้งแต่ 20 ตารางเมตร ไปจนถึง 100 ตารางเมตร กว้างขวาง built-in ให้มีความทันสมัย ปรับฟังก์ชันได้ตามความต้องการ พร้อมที่จอดรถกว้างขวางรองรับลูกค้าได้เป็นจำนวนมาก ภายในโครงการจัดเต็มไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ทั้งห้องน้ำ ระบบน้ำไฟ อินเทอร์เน็ต ระบบรักษาความปลอดภัย กล้อง CCTV ตลอด 24 ชั่วโมง ไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าของร้านอาหาร คาเฟ่ คลินิกเสริมความงาม หรือธุรกิจค้าขายต่างๆ Dynasty Park นครปฐม พร้อมต้อนรับทุกไอเดียของคุณแล้ววันนี้ สนใจเช่าพื้นที่ติดต่อฝ่ายบริการให้เช่า โทร 083-307-4411 หรือแวะชมโครงการได้ทุกวันที่ Dynasty Park นครปฐม